สังคมที่ดีงามนั้นไม่ใช่สร้างขึ้นมาจากโภคทรัพย์และอำนาจ แต่ควรจะมาจากศีลธรรมและความดีงามจากมวลมนุษยชาติ นี่คือคำกล่าวจากปรัชญาขงจื้อ จากปรัชญาและคำสอนของขงจื้อที่มุ่งมั่นเผยแพร่ภาษาและวัฒนธรรมจีน จนมาเป็นการก่อตั้งสถาบันขงจื้อ และเข้ามาเผยแพร่ในประเทศไทย และได้รับการยอมรับและรับรองอย่างถูกต้องจากกระทรวงศึกษาธิการค่ะ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เป็นอีกหนึ่งสถาบันการศึกษาที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภาษาและวัฒนธรรมของทั้งสองชนชาติ คือไทยกับจีน จึงจัดตั้งสถาบันขงจื้อขึ้น สถาบันแห่งนี้จะมีภารกิจอย่างไรบ้าง มีบริการวิชาการอะไรบ้าง เราไปทำความรู้จักสถาบันขงจื้อมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ผ่านทางผู้บริหารของที่นี่กันค่ะ ขณะนี้ดิฉันนั่งอยู่ที่ห้องของสถาบันขงจื้อมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์กับผู้ช่วยผู้อำนวยการสถาบันขงจื้อมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์อาจารย์อี้หงกังค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ你好欢迎你来到孔子学院来请喝一点茶
ขอบคุณค่ะอาจารย์ต้องจิบชาด้วยนะคะ
ครับใช่เพราะว่าจะ
จิบชาเป็นพิธีเป็นธรรมเนียมใช่ไหมคะอาจารย์โอเค
ใช่ครับจะ ไม่นานอีกไม่นานจะเป็นวันตรุษจีนแล้วครับ
ค่ะขอบคุณต้องจิบชานิดนึงนะคะ
ครับ ครับ เดี๋ยวช้าแล้วเหรอ
ก่อนอื่นค่ะอาจารย์คะก่อนอื่นคงต้องให้อาจารย์เล่าถึงประวัติการก่อตั้งสถาบันขงจื้อของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะมีการก่อตั้งมีประวัติการเป็นมายังไงคะ
สถาบันขงจื้อ ได้รับสนับสนุนจากห้าบ้าน สถาบันขงจื้อตั้งมาวันที่ 29 ธันวาคม 2549 ครับแต่ถึงตอนนี้มี 5 ปีแล้วครับกับกวางซีโนมอลครูกวางซีโนมอลกับสงขลานครินทร์ครับ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ตั้งมาจากถึง 2549 ถึงตอนนี้ มี 5 ปีแล้วครับ
ค่ะตั้งแต่เริ่มก่อตั้งมาปี 2549 จนถึงทุกวันนี้ก็ 5 ปีแล้วนะคะที่สถาบันขงจื้อให้บริการการเรียนการสอนแล้วก็วิชาการต่างๆอยู่ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะอาจารย์คะค่ะภารกิจของสถาบันขงจื้อที่นี่ค่ะภารกิจหลักๆของเรานี่มีอะไรบ้างคะ
ครับ ภารกิจของเราคือ ข้อที่หนึ่งคือสอนภาษาจีนให้ คนไทยครับกับนักศึกษาในภายในมอ.
ด้วยครับ
ค่ะ
กับ พนักงานภายในมอเขาก็มีหลายคนมาเรียนด้วยครับ ข้อที่2คือแนะนำ วัฒนธรรมจีนให้คนไทยรู้จัก วัฒนธรรมจีนมากขึ้นได้รู้จักเมืองจีนมากขึ้นครับ ข้อที่3เราเคยได้ ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จะเกี่ยวกับ การศึกษา จะแนะนำ มหาวิทยาลัยกวางซีกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จะให้คนไทย ได้รู้จักสองมหาวิทยาลัยนี้มากขึ้นครับ จะมีข้อที่4คือ ออกลง คุณครูจีนอยู่ที่ภาคใต้ครับและให้เขาโปรโมทภาษาจีนของเขาจะได้กลับไปโรงเรียนสอนภาษาจีนให้ดีขึ้นครับ
ค่ะภารกิจหลักๆก็คือว่านอกจากเป็นสถาบันที่สอนวิชาการทางด้านภาษาจีนแล้วก็วัฒนธรรมให้กับนักศึกษารวมถึงบุคลากรในมอ.ด้วยนะคะอาจารย์นั้นเราก็คือยังให้บริการวิชาการกับบุคคลภายนอกที่สนใจภาษาและก็วัฒนธรรมของจีนด้วยนะคะ
ครับ ใช่ครับ
พูดถึงมหาวิทยาลัยกวางซีนิดนึงค่ะเป็นมหาวิทยาลัยที่อยู่ที่เมืองจีนใช่ไหมคะ
ใช่ครับอยู่ จังหวัด กวางสีครับที่เป็นเขาเป็นคุณครูเป็นมหาวิทยาลัยครูชื่อเสียงที่สุดในกวางสี จังหวัดกวางสีครับ ที่เขาตอนนี้เขามี
ค่ะ
ประวัติ80 กว่าปีแล้วครับ
อืมค่ะ
เป็ นมหาวิทยาลัยครูที่มีชื่อเสียง มากด้วยค่ะอยู่เมืองจีนครับ
ค่ะแล้วก็ได้รับเกียรติมาร่วมมือกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก่อตั้งเป็นสถาบันขงจื้อที่นี่เพื่อเผยแพร่ภาษาแล้วก็วัฒนธรรมของจีนด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะหลักสูตรที่เปิดสอนค่ะอาจารย์ที่นี่เราเปิดสอนหลักสูตรอะไรบ้างคะ
ตอนนี้หลักสูตรมีหลายระดับครับเป็น มีระดับต้น เรามี101ถึง104ครับ
อืม
มีระดับกลางด้วยครับระดับกลางก็201ถึง204ครับนอกจากนี้เรายังมี ที่ระดับสูง ภาษาจีนระดับสูงมี303ค่ะ นอกจากนี้ยังมี HO ลง HSK ให้เพื่อให้ คนที่เรียนภาษาจีนไปสอบ HSK ค่ะอยู่ที่นี่เราจะ อธิบาย HSK นิดนึงค่ะ
ค่ะ
HSK คือ หมายความว่า汉语水平考试คือว่าเป็น level ภาษาจีน test ค่ะ
อ๋อเหมือน TOEFL TOEIC
ใช่ครับ
อ่าค่ะ แต่อันนี้คือการทดสอบภาษาจีนเพื่อให้ได้มาตรฐานที่ ที่กำหนดโดยมาตรฐานที่กำหนดโดยใครคะอาจารย์มาตรฐานคะแนนสอบ
พัฒนาคะแนนสอบ จะให้ ถ้าเราผ่านแล้วใช่ไหมเขามี ตอนนี้ HSK มี1ถึง6 ระดับเลเวลค่ะ
เลเวล ค่ะ
ถ้าเราไป เรียนที่เมืองจีนก็ต้องใช้ใช่ไหมไปทำงานที่เมืองจีนก็ต้องใช้ด้วยค่ะ เหมือน TOEFL กับ
อืม
IELTS ภาษาอังกฤษพอๆกันนะ
ค่ะค่ะอันนี้ก็คือเป็นการเปิดคอร์สอบรมเพื่อที่จะสอนให้กับผู้ที่จะไปเรียนแล้วก็จะไปทำงานที่เมืองจีน
จะไป อันนี้ออกลงคือไปให้เขาสอบผ่าน HSK ค่ะออกลง HSK
อืม ค่ะ
นะ
ค่ะ
เพราะ
งั้นก็คือหลักสูตรที่เปิดสอนนะคะอาจารย์หลักสูตรที่เป็นระดับต้นระดับต้นก็คือสำหรับผู้ที่ไม่มีพื้นฐานภาษาจีนเลย
ใช่ครับ
ก็มาเรียนได้
ใช่ถ้าไม่เคยเรียนภาษาจีนเลยก็ไม่รู้จักภาษาจีนก็มาเรียนได้ครับ
ค่ะก็มีถึง4หลักสูตรด้วยกัน 4 คอร์สด้วยกันใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
อันนี้แล้วก็พอถ้ามีความรู้ขึ้นมาอีกสักหน่อยหนึ่งก็จะมาเรียนในหลักสูตรที่เป็นระดับกลาง
ครับ
นี่คือมีพื้นฐานเล็กน้อยก็เรียนได้
ครับ
เปิด4คอร์สด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่ครับ
ค่ะ หลังจากนั้นก็มีหลักสูตรภาษาจีนระดับสูงอันนี้ก็คือสำหรับคนที่ พูดสื่อสารได้แล้วเข้าใจได้แล้วแล้วก็มาเรียนเพิ่มเติมใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
เออ
แล้วก็หลักสูตรอื่นๆก็คือ คอร์สอบรม HSK ที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือหลักสูตรภาษาจีนธุรกิจ
ใช่ครับใช่ถ้า
ค่ะ จีนธุรกิจนี่คือเป็นระดับปริญญาตรีหรือว่าปริญญาโทคะที่เราสอน
เราไม่ใช่เรียกว่าปริญญาตรีกับปริญญาโทค่ะถ้าที่คนที่เรียนถึง3เหมือน303แล้วใช่ไหมเขาภาษาจีนของเขาอ่ะดีพอแล้วเราก็ให้เขามาเรียนธุรกิจภาษาจีนค่ะ ก็จะ
อ๋อ
เราที่นี่เรามี PCT ด้วยมีสอบ PCT ด้วยเพื่อที่คนที่วันหลังอยากทำธุรกิจหรือว่าไปทำงานที่บริษัทค่ะจีนโลกที่จีนกับไทยอ่ะ
ค่ะ
เป็น corporation ใช่ไหมเหมือน
ค่ะ
CP เขาก็ต้องการที่
อ่า
คนที่รู้ภาษาจีนใช่ไหม
ค่ะ
เวลาเขารับพนักงานเขาก็ต้องดูว่าเนี่ย PCT ได้คะแนนเท่าไหร่
อืม
HSK ได้เท่าไหร่เขาก็ต้องดูอันนี้ด้วยครับ
อ๋อ ค่ะที่นี่ถือเป็นที่เดียวในภาคใต้ไหมคะหรือว่ายังมีที่อื่นที่ให้บริการการสอบ อบรมภาษาจีนด้วยแล้วก็
ไม่ใช่
SSK ด้วยค่ะ
อ๋อที่ในภาคใต้มี นอกจากภูเก็ตค่ะภูเก็ตกับไปตรงยังมีอีกที่หนึ่งค่ะ
ค่ะ
ที่นอกจากสองที่แล้วที่นี่เป็นที่ใหญ่ที่สุดแล้วค่ะ
อีกที่อ๋อที่นี่คือที่ใหญ่ที่สุดแล้วที่ให้บริการ
ใช่ค่ะถ้าสงขลาหาดใหญ่เนี่ย ตรังอันเนี้ยเขาก็มาสอนที่นี่ค่ะ
อืมค่ะค่ะ นี่ก็เป็นหลักสูตรที่ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อเพื่อขอเรียนขอทดสอบขออบรมได้ที่สถาบันขงจื้อที่นี่ใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
นี่คือหลักสูตรที่เปิดสอนนะคะนอกจากนี้นอกจากหลักสูตรเปิดสอนแล้วเราไม่เพียงแต่สอนอย่างเดียวนะคะอาจารย์เรามีกิจกรรมบริการต่างๆด้วยใช่ไหมคะกิจกรรมที่ผ่านๆมาของสถาบันขงจื้อที่ทำให้หลายๆคนได้รู้จักเราเนี่ยค่ะอาจารย์มีกิจกรรมอะไรบ้างแล้วคะ
ครับ อ๋อพูดถึงกิจการครับเรานอกจากสอนภาษาจีนเรายังมีกิจการเยอะมากเลยครับทุกทุกเดือนเลยครับ เหมือนเราจะ บางทีเราเชิญคุณครูที่ มาสอน กังฟูค่ะ
ค่ะ
สอนตักกระตาจีนค่ะ
อืม
ยังมีสอนเต้นรำด้วยค่ะเต้นรำจีนค่ะ
ค่ะ
ที่เวลา ที่ มัน เมืองไทยใช่ไหมเขาเป็น holiday เขาเป็น
เป็นวันหยุดยาวค่ะ
วันอยู่ยาวครับเราก็มีคุณครูมาจากกวางซีโนมอลครูกวางซีโนมอลเขา
ค่ะ
มาหาออกลงให้คุณครูแล้วแต่คุณครูก็ได้นักศึกษานักเรียนที่ เหมือนนักศึกษาอยู่มหาลัย สงขลานครินทร์กับที่เหมือน ที่
คนที่สนใจทั่วไปใช่ไหมคะ
ที่เป็นคนที่สนใจทั่วไปใช่ครับ
ค่ะ
<laughs> อ่า
ก็สามารถ เข้ามาเรียนได้เพราะเป็นกิจกรรมที่เราเปิดอย่างกังฟูอย่างตัดกระดาษหรือว่าจะเป็นเต้นรำเนี่ยค่ะอาจารย์
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นวัฒนธรรม
ใช่ครับ
เป็นศิลปะของจีน
ครับครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะที่เราต้องการที่จะเผยแพร่ให้คนไทยได้เรียนรู้
ใช่ครับ
ค่ะได้รับความสนใจมากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์กิจกรรมเหล่านี้
อ๋ออันเนี้ยเรา ทุกปีอะเราดีมาจากที่ต่างจังหวัดก็ มีต่างเหมือนมาจากสตูลก็มาจาก
อืม
ที่ในสงขลาก็มีค่ะมี
ค่ะ
หลายโรงเรียนอะเขามาขอร่วมมือ
ค่ะ
จะเหมือนจากห้องใช่ไหมจะออกลงให้นักศึกษาของเขาอะ
จะมี ค่ะ
มีเยอะมากเลย
อ๋อก็คือนอกเหนือจากที่เราเปิดคอร์สขึ้นมาเขาก็มาติดต่อให้เราไปเป็นวิทยากรให้เราไปสอน
ใช่มาติดต่อ ใช่ครับมีใช่ครับ
ที่โรงเรียนหรือว่าที่หน่วยงานของเขาด้วย
ใช่มีบ้างค่ะแต่ส่วนใหญ่มาจากที่นี่ค่ะเขาพานักเรียนมาเราก็มาจากที่นี่ค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ประมาณ2 วันถึง5 วันค่ะจะให้เขาจะได้รู้วัฒนธรรมจีนมากขึ้นค่ะจะได้รู้ได้เรียนภาษาจีนถ้าให้เขาเรียนภาษาจีนสนใจมากขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะซึ่งกิจกรรมเหล่านี้ก็ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องมีพื้นฐานภาษาจีนก็ได้
เอ่อ
ก็มาร่วมกิจกรรมกับเราได้
ใช่ครับถ้าไม่ค่อยมีพื้นฐานก็มาร่วมมือมา ร่วมมือกิจการนี้ได้ครับ
ค่ะนอกจากกังฟูตัดกระดาษเต้นรำแล้วยังมีวัฒนธรรมอย่างอื่นอีกไหมคะที่เราเคยเผยแพร่ ให้กับ สาธารณชนได้รับทราบ
อ๋อมีค่ะเราจะมีเหมือน ที่เหมือน ทุกปีใกล้จะถึงวันตรุษจีนนะเราจะมี ศิลปะเป็นทีมศิลปะมาจากกวางซีครูกวางซีโนมอลเขามาแสดงที่มหาลัยสงขลานครินทร์กับอีกที่หนึ่งเป็นศรีนครด้วยค่ะโรงเรียนศรีนครทุกปีจะมี
ค่ะ
ประมาณ 5,000 คนนะเคยชงได้ชงแต่นะ
กายกรรม
กายกรรมใช่
ค่ะ
กับลังแต้ลังจีนด้วยค่ะ
อืม
มีกังฟูด้วย เขาจะทุกปีจะมี
ค่ะ
หลายพันคนอาจจะได้ชมวันนี้ค่ะ
ค่ะซึ่งก็จะจัดในช่วงของเทศกาลตรุษจีน
ใช่ครับ
ในแต่ละปี
ใช่ครับ
ทุกปีที่เราเห็นการแสดงไม่ว่าจะเป็นที่ในเขตของเมืองตัวเมืองหาดใหญ่หรือว่าที่โรงเรียนศรีนครที่มีการจัดงานตรุษจีนก็คือเป็นการติดต่อจากที่นี่ไปยังมหาวิทยาลัยกวางซีที่ประเทศจีน
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะแล้วก็จะได้จัดมาให้แสดงให้กับคนที่นี่ได้ดูได้รู้จักวัฒนธรรมด้วย
ใช่ครับ
อ๋ออีกหนึ่งศิลปะของจีนที่ถ้าไม่ถามถึงก็ไม่ได้เลยก็คือ
ครับ
พู่กันการเขียนด้วยพู่กันจีน
อ๋อ
เรามีสอนไหมคะที่นี่เรามีเผยแพร่ไหมคะ
มี อ๋อมีค่ะทุกปีอะเราจะมีสอนมีแข่งขันด้วยค่ะมีผู้ที่ เขียนผู้การจีนใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราจะทุกปีเราจะมีเหมือนเราเรียกว่าค่าย วัฒนธรรมจีนค่ะเราจะ ทุกครั้งอ่ะเขามาเข้าค่ายใช่ไหมเราจะสอนให้ เขารู้จักว่าผู้การจีนเป็นยังไงบ้างก็ให้เขาฝึกเขียนบ้างค่ะ
อืม
ที่ นักเรียนเขาก็ชอบมากค่ะ <laughs> แต่มันเรียนยากยากนิดนึงครับต้อง
ค่ะ อืม
คนที่มันนั่งได้ <laughs> ยาวนานๆหน่อยเราจะ
อ๋อค่ะ
เรียนได้ครับ
ค่ะคือต้องมีสมาธิแล้วก็ต้องใช้เวลาในการฝึกฝนด้วย
<laughs> แต่ ใช่ครับ
เพราะว่าวิธีการเขียนนี่คงจะต่างกันจากกับที่เราจับดินสอปากกา
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะเทคนิคก็ต้องเป็นแบบวาดกับพู่กันเพื่อให้เป็นตัวอักษรออกมาได้อย่างสวยงามนะคะค่ะนอกจากนี้ค่ะอาจารย์นี่คือกิจกรรมที่เกิดขึ้นกับนักศึกษาแล้วก็บุคลากรในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ
ใช่ครับ ครับ
เรามีบริการวิชาการให้กับบุคคลภายนอกบ้างไหมคะ
อ๋อมีค่ะ
ค่ะ
ที่เหมือนเมื่อกี้เราเล่าว่าที่เปิดห้องสอนภาษาจีนอ่ะก็คนภายนอกเขามาเรียนที่นี่ใช่ไหมเขาก็มีหลายคนเขาก็มาเรียนที่นี่ตอนนี้เราประมาณ50-60%นะคนที่มาจากภายนอกค่ะ
อ๋อค่ะ
คนที่ทำงานแล้วคนที่ยังเรียนอยู่ที่มัธยมก็มีค่ะแต่ส่วนใหญ่ที่คือตอนนี้เขาทำงานแล้วแต่อยากได้โปรโมทภาษาจีนมากขึ้นค่ะเขาจะมาเรียนที่นี่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่า
อย่าง สงขลาหาดใหญ่เองเนี่ยนักท่องเที่ยวชาวจีนชาวสิงคโปร์มาเลเซียก็ใช้ภาษาจีนในการสื่อสารด้วยเหมือนกันตามท้องตลาดอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ
แม่ค้าพ่อค้าหรือว่า
อืม
ผู้ให้บริการ สาธารณะทั่วไป
ใช่ครับ
มีมา เรียนภาษาจีนกับเราบ้างไหมคะ
เอามีบ้างครับ <laughs> นี่ก็บางคนบ้านเขาเปิดร้านอาหารใช่ไหมครับบางคนก็เปิดร้านขายของ หลายอย่างเขาก็เลย มาเรียนที่นี่เพื่อว่าจะเพื่อธุรกิจมี บางคนก็เพื่อท่องเที่ยวก็มีเพื่อทางธุรกิจท่องเที่ยวก็บางคนก็มีบางคนก็แค่สนใจก็อยากไปเที่ยวเมืองจีนก็สนใจวัฒนธรรมจีนก็มีครับ
ค่ะค่ะสุดท้ายค่ะอาจารย์คะสุดท้ายนี้ให้อาจารย์
อืม
ฝากความคาดหวังในการจัดตั้งสถาบันขงจื้อที่นี่ค่ะอาจารย์คาดหวังอะไรบ้างคะในการที่เรามาตั้งสถาบันขงจื้อที่นี่ค่ะ
อ๋อ ที่ สถาบันขงจื้อเริ่มต้นใช่ไหมที่ส่วนใหญ่มาเรียนภาษาจีนมาร่วมมือกิจการ ขงจื้อคือส่วนใหญ่เป็นเชื้อสายจีนค่ะ แต่
อืม
5 ปีผ่านมาค่ะที่คนไทยแท้ๆก็ อยากเรียนภาษาจีนอยากรู้จักวัฒนธรรมจีนคนที่มากขึ้นตอนนี้ค่ะ เป้าหมายของเราความยาวค่ะเราจะอยากให้คนไทย ไม่ว่าจะเชื้อสายคนเชื้อสายจีนกับคนไทยแท้ๆได้เรียนรู้ภาษาจีนได้ เยอะมากขึ้นค่ะเรียนรู้คนจีนมากขึ้น จะโปรโมทของ ทั้ง สองฝ่าย วงจีนกับวงไทยค่ะเราคนประชาชนคนไทยกับคนจีนได้รู้จักมากขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะและที่สำคัญคือเราก็ได้แลกเปลี่ยนทั้งภาษาและก็วัฒนธรรมด้วยกันด้วยนะคะอาจารย์
เออ ใช่ครับอ่า
อย่างดิฉันนั่งคุยกับอาจารย์ตอนนี้นี่ถือว่าอาจารย์พูดภาษาไทยได้คล่องระดับหนึ่งแล้วก็สื่อสารได้อย่างไม่ติดขัดมากนักเลยนะคะอาจารย์ดูแบบ
ใช่ อ่า อ๋อ
เก่งเลยค่ะอาจารย์
อ๋อขอบคุณมากเลยค่ะแต่ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะแต่ต้องวันหลังมันต้อง ขยันเรียนค่ะเรียนภาษาไทยด้วยค่ะที่เวลาคนไทยเรียนภาษาจีนอยู่ใช่ไหมเราคนจีนเราอยู่ที่นี่เราก็ต้องเรียนภาษาไทยด้วยค่ะ
เรียนภาษาไทยจากคนไทยด้วย
เราก็ได้เข้าใจว่า คนไทยกับคนจีนเราจะคิดมันมีต่างกันยังไงค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเลยนะคะอาจารย์ได้แลกเปลี่ยนกันไปทางด้านภาษาด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะซึ่งวันนี้ค่ะอาจารย์เดี๋ยวต้องก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะคะว่าชุดที่ดิฉันใส่อยู่ที่นี้ก็คือเป็นชุดที่ได้รับการเอื้อเฟื้อจากสถาบันขงจื้อมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ด้วยนะคะเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศที่เรามานั่งคุยกันที่นี่ค่ะแล้วก็นิดนึงค่ะอาจารย์ข้อความที่หน้าโต๊ะที่เราคุยกันนี่ตรงนี้คือข้อความว่าอะไรแปลว่าอะไรคะอาจารย์
อืม อ๋อค่ะนี่คือเรียกว่าฝูค่ะภาษาจีนเรียกว่าฝู หมายความว่ามีความสุขมากๆค่ะ
ค่ะ
หมายความว่าที่เป็นความสุขค่ะ
ค่ะ
เอ่อ
เป็นความสุขมีความสุขมากๆเป็นอักษรมงคล
ใช่ค่ะ <clears throat> ใช่ครับพูดถึงอันนี้ค่ะ จะแนะนำนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะเชิญค่ะอาจารย์
นี่ค่ะเวลาเขาคนจีนเขาตีอันนี้ตีฝูใช่ไหมคะ เวลาตีที่ประตูใช่ไหมเขาต้องตีแบบนี้นะถ้าตีแบบนี้ถ้าจะไม่ได้คราวนี้หมายความว่าถ้าตีแบบนี้ใช่ไหมจะหมายความว่าความสุขมาจาก
ค่ะ
หลาย หลาย direction หลายฝ่ายค่ะ
ค่ะ
ที่นี่ก็มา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 มีความสุข
อ๋อ
มากมายค่ะ
มาจากหลาย
หลายที่ที่ทางค่ะใช่ค่ะ
ทิศทาง ค่ะ เพราะฉะนั้นวิธีการติดก็คือจะต้องติดให้
นะ ตีแบบนี้ค่ะ เออ
แบบที่เราวางไปแบบเมื่อกี้นี่คือเพื่อความสวยงามของฉากนะคะแต่ว่าเวลาติดที่บ้านจริงๆแล้วหรือว่าที่ไหนที่เราอยากจะให้มีความสุขเข้ามานี่ต้องติดให้ตั้งตรงมาแบบนี้นะคะ
คือ ใช่ใช่ ใช่ ใช่เหมือนแบบนี้ค่ะ ใช่ค่ะ
ตั้งให้ตรงมาแบบนี้ว่าเป็นอักษรมงคลที่เป็นความเชื่อของชาวจีนกันนะคะ
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะค่ะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆที่ได้มาจากสถาบันขงจื้อนะคะสุดท้ายค่ะอาจารย์อยากจะฝากอะไรถึง
ครับ
คนที่กำลังรับฟังรับชมอยู่บ้างคะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ อยากจะฝากคุณผู้ชมค่ะที่นี่ จะ เราที่นี่จะมีโอกาสให้คนที่สนใจ ภาษาจีนกับวัฒนธรรมจีนมากค่ะถ้า ลูกหลานของคนหมายว่าแต่คนตัวเองก็ได้อยากเรียนภาษาจีนเราได้เรียนรู้ภาษาจีนกับวัฒนธรรมจีนขอมาที่นี่เลยครับมาติดต่อเราค่ะเราจะให้โอกาสเยอะๆจะ ไป เรียนรู้ภาษาจีนกับวัฒนธรรมจีนครับ
ค่ะอาจารย์ปิดท้ายเป็นภาษาจีนนิดนึงเลยค่ะอาจารย์เชิญเลยค่ะปิดท้ายเป็นภาษาจีนเลยค่ะ
อ่า อ่า ได้ครับอ่า เอ่อ春节快要到了，祝泰国人民，特别是泰南人民，新春快乐，万事如意，恭喜发财。
วันนี้ขอบคุณอาจารย์อี้หงกังนะคะผู้ช่วยผู้อำนวยการสถาบันขงจื้อมอ.ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์คะ
ครับขอบคุณมากครับ 谢谢。
ค่ะ ขอบคุณค่ะไทยและจีนนะคะติดต่อกันมานานตั้งแต่อดีตค่ะจนถึงปัจจุบันนี้นะคะความสัมพันธ์ก็แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นแล้วก็คาดการได้ว่าในอนาคตนะคะความสัมพันธ์ของเราก็น่าจะพัฒนาต่อไปยิ่งยิ่งขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นฝากความหวังไว้กับเราทุกคนรวมถึงเยาวชนด้วยนะคะการที่จะเรียนรู้ความสัมพันธ์ระหว่างไทยและจีนก็ไม่ได้เรื่องที่ไกลตัวอีกต่อไปแล้วนะคะและนี่ก็เป็นสถาบันขงจื้อมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ที่เราแนะนำกันให้รู้จักผ่านทางมอ.ขอคุยในวันนี้ค่ะคุณผู้ฟังสามารถติดตามรับชมรายการได้นะคะผ่านทางหน้า Facebook ของสถานีวิทยุมอ.หาดใหญ่หรือจากทางหน้าเว็บไซต์ของสถานีวิทยุมอ.หาดใหญ่ที่ www.psuradio88.com วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะครั้งหน้าพบกันใหม่วันนี้สวัสดีค่ะ